มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจอโควิดกลายพันธุ์ตัวใหม่ค่ะ วันที่ 2 มกราคม 65 นายแพทย์ธีรวัฒน์ เหมาะจุฑา ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ โรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยได้โพสต์ Facebook ธีรวัฒน์ เหมาะจุฑา ถึงสถานการณ์ของโควิดนะคะว่า ถ้าโอมิครอนจบแบบสวยก็คือ คนติดเชื้อหมด และมีภูมิโดยไม่รุนแรง และไม่ต้องฉีดวัคซีนซ้ำซาก อาจต้องจับตาตัวใหม่ที่เข้ามาเช่นตัวนี้ และช่วยกันเอาใจช่วยวัคซีนใบยาของคนไทย การพบไวรัสโควิด-19 กลายพันธุ์ตัวใหม่ที่คลัสเตอร์เล็กๆ ในฝรั่งเศส ที่ชื่อว่า B.1640.1 เชื่อว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศแคเมอรูน จากผู้ป่วยรายแรกไวรัสสายพันธุ์นี้ มีการกลายพันธุ์ทั้งหมด 46 ตำแหน่ง และมีส่วนที่ขาดหายไปของเบส 37 ตำแหน่ง ส่งผลให้มีกรดอะมิโนเปลี่ยนไปจากเดิม 30 ตำแหน่ง และหายไป 12 ตำแหน่ง ถ้าพิจารณาเฉพาะกรดอะมิโนบนโปรตีนหนามสไปค์พบว่ามี 14 ตำแหน่งที่เปลี่ยน และ 9 ตำแหน่งที่หายไป โดยตำแหน่งสำคัญที่พบรวมไปถึง N501Y และ E484K การเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้จากตำแหน่งที่กลายพันธุ์ไป คาดว่าจะมีผลเรื่องของการหนีภูมิคุ้มกันได้คล้ายๆกับโอมิครอน อย่างไรก็ตาม เจอโควิดกลายพันธุ์ตัวใหม่โผล่อีก พบหนีภูมิคุ้มกันได้ นายแพทย์ธีรวัฒน์โพสต์นะคะ เจอในฝรั่งเศสเป็นคลัสเตอร์เล็ก มีถิ่นกำเนิดมาจากแคเมอรูนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ